ช่องไหนเนี่ย ฮะ ช่องไหน
คือผมจะลักถ่ายคุณ เพราะผมจะลักถ่ายคุณ เพราะว่าคุณ พวกคุณทำอะไร
ถ่ายไม่ได้นะ ถ่ายไม่ได้
ผมต้องเอาคุณไปลงข่าวเดี๋ยวนี้
ช่องไหนเนี่ย ให้ผมชื่อหน่อย
คุณ
ฮะ
GMM GMM DOAUT GMM คุณต้องได้ลงข่าว อุ๊ย สวยมากเลยนะมุมนี้อะ
ช่องไหนเนี่ย
สวยมากเลยอะ ไข่ทำไมสวย สวย สวย ก็แล้วแต่ มันเข้าห้องนะท่านผู้ชม แต่เราก็ไปไม่ได้นะ เราก็ไม่ได้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเบิ่งอีกทำหนึ่งนะ นี่เห็นแล้วหน้ามัน นี่คือสตูดิโอของ J'Mo Ng โอ้ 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 ช่วยอย่าง
<laughs>
แต่ละตัว อีไทยอ่ะ
กูมักผู้หญิงได้เลย
เอ้ย เจอดีมาก ดีมาก
มึงมักผู้ชาย กูมักผู้หญิง หำมีโดนัทแต่ช่ำนี้แล้วเพื่อนอาบน้ำ หำมีโดนัทแต่ช่ำนี้
อ๋อ จากหำที่แตด จากหำตอนใดสู
เฮ้ย ได้ติ๊กต็อกปะ
ชิคเก้นกับฮีเคฟคือมึง นะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละ ทุกคนอยู่นำกันนะ เบิ่งนะ สายตานางกัน
กูอะไร มึงอะไร มึงผู้เดียว
จมเป็น กูบ่ได้ กูได้ โอ้ ป้าเริ่มเนี่ยมืออ่ะ โอ้ย เริ่ม
โอ้ย กูจังว่าคุย
มาก เยอะกูกอดอยู่ บ่มักผู้หญิงมากอด อ๋อ บ่มักผู้หญิงมากอด โอ้ย เจ็บใจทำไม
แม่เขาได้ละค่ะ
แม่เขาบอก
หน้าตาที่โศกเศร้า หน้าตาที่กังวล
นี่ ตำต้นกูนี่ปุ๊บปุ๊บ
เราจะถ่ายคลิปทั้งวันนะท่านผู้ชม เพราะว่าเราหากินง่ายๆนะท่านผู้ชม เพราะว่าแบบ
น้อยก็ถ่ายอันนั้นอีก
ถ่ายเพลอ
โฆษณาเมื่อวาน
แล้วสวัสดีนะทุกคน ตอนนี้ก็แบบว่าเราก็กำลังจะอยู่
สุพยายามมาจำเสืออาหารนี่
เรากำลังจะถ่าย
โทรศัพท์มึงได้ถ่าย
ถ่ายรูปนะท่านผู้ชม
ถ่ายไหม กูเพิ่ม ถ่าย มึงจะถ่ายแบบนั้นเถอะ กูถ่าย
เธอถ่ายเลย ตอนนี้เราก็กำลังกินอาหารเวียดนามนะท่านผู้ชม เพราะว่านี่ก็มีคนสปอนเซอร์ใหญ่ เสร็จก่อนดูหน้าจอ
เอาแสงขึ้นแน่
ขึ้นจับมาเลยนะ
กล้องคือมันกูมันคือแบบว่ามืดมืดมาประมาณน้ำกันนะน้ำมา เออ
ที่เราหู
<laughs> ทำไมถึงว่าน้องอีนี่
ฮัลโหล สวัสดีนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังแบบว่าถ่ายรูปนะท่านผู้ชมแบบถ่ายแบบโฆษณานิดนึงนะครับท่านผู้ชม เพราะว่านางกำลังกินอาหารสั่งด้วยบูธแพนด้านะท่านผู้ชมอ่ะโปรโมทอีกแล้วกู
แจ้งบอกเบิ่งดีเด้อ
แม่เบ้
หนึ่งสองสาม
แจ้งเลยเอองามเด้
ซีซีใส่ซีอันนั้นใส่อันนั้นด้วยฝึกเออ หนึ่งสองสาม ดับละอีพี โอเค อ่ะเงยเงย เรียมเรียมง่ายขึ้นมีดูโทรศัพท์เออหนึ่ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เห็ดดูดน้ำเออเห็ดกินกันกันนะหนึ่งสองสาม เห็ดกินเด้อ
มึงถ่ายแต่กูก็มาอาปากเด้อ
หนึ่งสองสาม โอเค
เออว่ะ
ดูดน้ำด้วย ดูนะจ๊ะ
คือกับซีเชอร์เลยเนาะ
ดับแล้ว ตามเห็ดคือเมื่อกี้เนาะ
มึงจะถ่ายจักนาทีเดี๋ยวนัดพ่อบอก
ตอนนี้เราก็ถ่ายแล้วนะท่านผู้ชม แต่เราดูเขากิน เรากินนิดนึงนะท่านผู้ชม นี่เรากินอันนี้
จะมามาจอก มากินมื้อ
เรากินนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวหน้ามาดูเธอ เธอสมัคคีงามแท้ แต่ว่าเธอขี้ร้ายเธอก็ว่าบ่ได้นะ มันบ่เหลวน้ำ <laughs> แต่ว่าเรา <coughs> อยากถาม J'Mo Ng เลยว่าแบบว่าแฮงบันดาลใจเอ็ด YouTube นี่นะ ว่ามีแฮงบันดาลใจมาแต่ไสนะ
เงิน
แต่แบบว่าแบบบ่กล้าเว้ากล้าว่านี่ประสบความสำเร็จแบบนี้ฮะ อ้าวกูทำได้ไงวะกูทำถึงบ่วะอ้าวแล้ว เออทำแบบว่า FC ถามมา เริ่มต้นแบบใดอ่ะ J'Mo Ng เริ่มต้นนะ J'Mo Ng แบบจังซี่หั่นนะ ถามให้แน่
ทำไมแบบต้องใช้มือด้วยอะ ໄວ້ໃຜ?
ວ່າເທີແຫຼະ.
ອໍ
เริ่มต้นหั้นนะ
เงิน
ให้กำลังใจ FC หน่อยดู ที่เฮ็ดยูทูบใหม่ๆ นี่
เฮ็ดเรื่อยๆ จักหน่อยก็มีคนเบิ่ง
เห็นบ่ สู่เฮ็ดเรื่อยๆ จักหน่อยก็มีคนเบิ่ง
ประมาณ 20 ปีข้างหน้า
<laughs>
มาถามกูดิ เฮ็ดยูทูบทำอิด
โอ้ย มึงอย่าว่า มึงจะท้อแล้ว มึงอะ มึงจะเฮ็ดแล้วมึงอะ
คนเบิ่ง 700-800 มาเดี๋ยวนี้คนเบิ่ง 100 ก็ยังมีฮอด
<laughs> เนาะทุกคน เฮาก็เบิ่งเขาเจ้ากินแล้ว ตัวแจ่ว กินสกปรกจังเลยอะเธออะ ใช้มืออะ ดูสิเขากินอะ เขาใช้ตะเกียบอะ <laughs> เขากินเขาใช้ตะเกียบนะ มึงฮู้จักบ่ตะเกียบอะ
ผักกาดบาดปากอ่ะ
ใส่ยาสีฟันอะไรคะเนี่ย
ผักกาดบาดปาก ต้องเข้าใจดีกว่า ช่องไหน ช่องไหนเนี่ย ช่องไหน
โดนัท
ให้ผมถือไง
ถือไม่ได้
ให้ผมถือไง
ถือไม่ได้
ให้ผมถือไง
คุณจะถือทำไม
ให้ผมถือไง
ให้ผมดมหน่อย
ไม่ได้ โอ้
ให้ผมดมหน่อย ให้ผมเบิ่งหน่อย
ตอนนี้กำลังกินอยู่นะท่านผู้ชม โอ้ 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 ไออีสเกนว่าซั่น
ให้หม่องกิน ให้หวาน
เฮาก็แบบว่าหากินง่ายๆ นะท่านผู้ชม ว้าย คือตอนนี้นางก็กำลังกินผัก ตอนนี้ก็กำลังแค้นแล้วก็ตบเอิกและให้ผู้ชาย แล้วก็กินน้ำลงเข้าไป ป้า มือก็เริ่มมองๆ อยู่ท่านผู้ชม ไม่รู้มือนางก็มีอะไรติดนะท่านผู้ชม อู้ กินแบบเป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ อันนี้ก็ไม่รู้ใครนะท่านผู้ชม คนนี้ แล้วก็คนที่แบบว่าสวยที่สุดในหมู่บ้านก็คือใคร J'Mo Ng
J'Mo Ng
คนที่ขี้ร้ายในหมู่บ้านที่สุดก็คือใคร J'Mo Ng
โดนัท
อีไทย อีไทยแบบว่าขี้ร้ายที่สุดในหมู่บ้าน ไทย ให้กำลังใจแบบ FC แบบว่าเฮ็ดยูทูบใหม่ดู
ให้กำลังใจไผเด้
เอา
บ่ให้ผมมีกำลังใจ
สเต็ป J'Mo Ng เฮ็ดคลิปแรกๆ อะไร J'Mo Ng เฮ็ดคลิปแบบใด J'Mo Ng เฮ็ดแนวใด แบบว่าลิ้นๆ บ่ ลิ้นๆ บ่ หรือว่าจริงจัง ไม่มีสัญญาณตอบรับ กรุณาลองใหม่อีกครั้ง ตรึด ตรึด ตรึด
เอาเงินมา 500 ล้านแล้วจะตอบทุกคำถาม
กูกำลังเข้ากินแล้วสู
เฮ้ยประกาศนะท่านผู้ชมไอ้โยนะมันว่าถ้าถึง1,000 sub มันจะเลี้ยงกุ้งไงมันยังหอ2,000แล้วมันยังบ่เลี้ยงประจานมาแล้ว
หรือว่า
มาแล้วกันหอ1,000 sub แล้วมันจิตใจกุ้งเขากิน
แย่งกุ้งกูอย่างงี้กิน
<laughs> กูเล็กกูบ่เป็น
มึงต้องเอาเงินมาซื้อกุ้งให้กูกิน
อร่อยไหม
กุ้งงงกูมั่งเอากุ้งเข้ามา
กุ้งแบบไรกุ้งบ่ฮู้จัก
กุ้งทะเล
โอ้
กุ้งราคาโลละ80,000นะ
โอ้
จ่ายให้โลหนึ่ง
กูแพ้เขาตั้งแต่กูส่งหูปลาแดกแพ้เขาแล้วเหลือใจได้เมื่อคืน
เฮ้ย
เขาเลยปลาแซลมอน
เออ
เขาเป็นกุ้งเศษน้ำปลากูผัดปลาแดก
อ้าว
เขาก็บอกกิน
เหลือใจอยู่เขาก็มิดเลยได้ตอบแชทกูเลยได้เฮ้ยประมาณ3 ชั่วโมงต่อไปอยู่ติ๊กตอก
สายจนเนื้อ
ปลาท้องมาเลย
ท้องได้5 เดือนแล้ว
โอ้โหเหมือนเธอกำลังท้องกับใครเนี่ย
ท้องกับเราเอง เรานอนนำการคู่มือ
โอ้ปลากินจนจะมืด
พอแล้วไทย
กินจนจะมืดแล้วนะท่านผู้ชม
จะมากไปทั่วเขาจะกลับมา
แม่ก็เลยเอาพอแล้วไทย
มันบ่มีอารมณ์ลิ้นแหละซูมเบิ่งมันบ่มีอารมณ์ลิ้นแหละบ่มีอารมณ์ทำอะไรเลยแบบว่า
พอแล้วนะ
<laughs> นางไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมหากระเบิ่งนางนี้ต่อนะท่านผู้ชม ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
กูก็เลยว่าเป็นใจรองเท้า